วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการหาพื้นที่ว่างง่ายๆกันนะครับ เวลาเราหาพื้นที่ว่างเราทำไงอะ เราก็มองเข้าไปในสนามแล้วก็เห็น พื้นที่ว่างถูกไหมที่แบบ ที่มันไม่ชัดอะที่มันคิดว่าเฮ้ยมันว่างหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย ผมมีวิธีที่ง่ายแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบเห็นปุ๊บรู้เลยอะและผมบอกได้เลยว่าถ้าทุกคนเห็น ด้วยความรวดเร็ว การเป็นนักบอลอาชีพเนี่ยไม่ยากการเป็นนักบอลเก่งนี่ไม่ยาก พวกระดับโลกพวกนักบอลเก่งเขาเห็นแบบนี้กัน ดูภาพนี้เลย ปกติเรามองสนามธรรมดาใช่ไหมหาพื้นที่ว่างทีนี้ผมแบ่งสนามออกเป็นเก้าส่วนเป็นไงครับ เราเริ่มเห็นพื้นที่ว่างชัดขึ้นเลยถูกไหมอ่ามีตรงนี้มีตรงนี้ ตรงนี้ดูมันเหมือนกับไม่ค่อยว่างเนาะเออไม่น่าเอาบอลไปเล่นแถวนั้น เราจะเอาบอลมาเล่นแถว หมายเลขหนึ่งโอเคป่ะพาบอลมาทิ้งนี้ทำชิ่งหรือ เลี้ยงลุยจ่ายทะลุช่องมาแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมครับ พื้นที่ว่าง ที่เราเห็น มันมีพื้นที่ว่างที่ละเอียดกว่านี้อีก ดูภาพต่อมา จากที่ผมแบ่งสนามออกเป็นเก้าส่วนคราวนี้ผมแบ่งออกเป็น สิบสองส่วน อ่าเห็นอะไรป่ะ โหพื้นที่ว่างเพียบเลยเห็นไหม เริ่มเห็นชัดแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราควรจะเอาบอลไปไหนได้บอลแล้วอ่ะ ควรจะเลี้ยงบอลไปไหนส่งไปที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าแบ่งให้ละเอียดขึ้นอีก เราก็จะได้ภาพแบบนี้ เห็นป่ะโหพื้นที่ว่างเพียบ และ สิ่งเหล่านี้ มันคือมุมมองของ นักบอลเก่งๆที่เขาเห็นในสนาม เราไม่ต้องแปลกใจนะว่าแบบ อยู่ในสนามแล้วมันมันเล่นยากมันกดดันมันไม่เห็นพื้นที่ว่างคู่ต่อสู้เต็มไปหมดเลยไม่รู้จะทำไงอ่ะคราวนี้แหละ ทุกคนจะกระจ่าง ทุกคนจะรู้ทันทีว่า ต่อให้คู่ต่อสู้เยอะแค่ไหนอ่ะ เราก็ยังมีพื้นที่ว่างให้เราได้เล่นอยู่เสมอดูสิคู่ต่อสู้ และเพื่อนเรา เยอะขนาดเนี้ย เล่นสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเลยอะ จึงมันก็ยังมีพื้นที่ว่างจนได้อะนึกออกป่ะเห็นไหม ดูแบบหลายๆสถานการณ์ก็ได้อะบอลอยู่นี่บ้างคู่ต่อสู้อยู่นี่เพื่อนเราอยู่นี่บ้างเป็นไง ลองไล่ดูนะครับ เราก็ยังเห็นพื้นที่ว่างปรากฏอยู่ ตลอดเวลา เพียงแต่มันเปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้เพื่อนและลูกบอล ถูกไหม ทีนี้นะครับผมจะมาทดสอบทุกคนนะครับ ทุกคนเตรียมตัวนะ ผมจะให้ทุกคนมองหาพื้นที่ว่าง เห็นพื้นที่ว่างตรงไหน พอภาพปรากฏขึ้น ทุกคนเห็นพื้นที่ว่างอยู่ตรงไหนให้ทุกคนเอานิ้วของตัวเองอะชี้ไปได้เลยว่าอ๋อพี่พื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอานิ้วชี้ไปเลยโอเคนะ สิ่งที่ทำคือ เราจะต้องทำให้ไว โอเคนะครับ ผมจะให้เวลาทุกคน ห้าวิ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เห็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ไหนบ้าง อ่า ภาพต่อมานะ เตรียมตัวนะ คราวเนี้ยผมจะให้เวลาทุกคนแค่สามวิ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ห้า หาพื้นที่ว่างทันเปล่า นะครับ อ่า ต่อมาแบบฝึกสุดท้าย ผมจะให้ทุกคนหาพื้นที่ว่าง ภายในเวลาแค่หนึ่งวิเท่านั้น เตรียมตัวนะ หนึ่ง อ่า <laughs> หลายคนแบบไม่ทันนะครับ ค่อยๆฝึกนะครับ ค่อยๆแบบ ค่อยๆพัฒนาต่อไป เราแบบ เราเพิ่งมาฝึก เราเพิ่งมาแบบ เห็นความสำคัญของตรงนี้ เพิ่งมาเจออย่างเงี้ย มันก็ยากอยู่แล้ว มันก็จะแบบติดขัดนิดหน่อย แต่ฝึกเรื่อยๆนะครับ ทุกคนจะเก่งขึ้นมาก เพราะว่าเหตุการณ์จริงอ่ะ เราไม่สามารถหยุดภาพได้ ไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของเพื่อนเราคู่ต่อสู้และลูกบอลได้ โอเคว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยวฉันขอพื้นที่ว่างแป๊บนึงนะ พวกนายหยุดหน่อย หยุด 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 หยุดกันหน่อยอย่างเงี้ย ไม่มีนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก และเราต้องใช้เวลาอย่างเร็วที่สุด พูดง่ายๆก็คือช่วงเวลาที่เราจะพูดง่ายๆคือช้าสุดน่ะ ได้แค่เสี้ยววินาทีอ่ะ เรามองซ้ายขวาหน้าหลังแวบเดียวเราต้องเห็นหมดแล้วนะครับ เรื่องจริงเราไม่ได้แบบมานั่งจ้องหน้าจอแล้วก็ดูแบบจิ้มเอาจิ้มเอานะครับ เราต้องหันซ้ายหันขวาหน้าหลัง จดจำให้ไว วิเคราะห์และตัดสินใจให้ไวว่าพื้นที่ว่างมันอยู่ตรงไหนบ้าง กระบวนการมันจะประมาณเนี้ยครับ เรามองรอบๆตัวอ่ามองซ้ายมองขวาหน้าหลัง เราเก็บข้อมูล เก็บเหตุการณ์รอบๆตัวแล้วว่าคู่ต่อสู้อยู่ไหน เพื่อนเราอยู่ไหน บอลอยู่ไหน พื้นที่ว่างอยู่แถวไหน โอเคไหม มองรอบๆตัวเพื่อให้เห็นพื้นที่ว่าง ทั้งสนามนะ พี่ผมเน้นย้ำนะครับ ทั้งสนาม ทีนี้มาอยู่ในช่วงวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ประมวลผล ว่าพื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่ะ ตรงไหนที่มีโอกาสที่เราจะสามารถส่งบอลให้เพื่อนได้ พาบอลไปได้ ช่วงที่เราคิดอยู่ตอนนี้ครับ มันคือช่วงเวลาที่เรากำลังกรองข้อมูลรอบๆตัวอยู่ และเข้ามาสู่ขั้นตอนที่สาม คือเราตัดสินใจว่าพื้นที่ไหนอ่ะคือพื้นที่ที่ดีที่สุดที่เราจะส่งบอลไปเลี้ยงบอลไป โอเคนะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ที่ผมแยกย่อยมาให้ทุกคนเห็นน่ะ มันต้องเกิดภายในแค่เสี้ยววินะครับ ผมให้อย่างช้าสุดเลยนะครับ แค่ครึ่งวิเท่านั้น <laughs> ครึ่งวิเท่านั้นนะครับ ช้ากว่านี้คือเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ถ้าเล่นกับเด็กเล่นกับคนไม่เก่ง ไม่มีปัญหาหรอก มีเวลาคิดเยอะ แต่ถ้าเกิดเล่นพวกเก่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้า ถ้าช้ากว่านี้นะครับ ถ้าช้ากว่าแบบครึ่งวิ เราโดนแน่นอน เราเราจะแบบเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมผมรู้เลยว่าทุกคนเจออย่างเงี้ยแบบมองรอบตัวแล้วตอนแรกมีพื้นที่ว่างหันมาอีกทีเอาเฮ้ยส่งไม่ได้แล้ว หรือแบบตอนแรกอ่ะมันว่างๆอยู่พอเราได้บอลได้บอลปุ๊บเอาเฮ้ย ส่งไม่ได้แล้วไปไปไหนไม่ได้ไม่รู้ส่งให้ใคร ตัวประกบหมดแล้ว แล้วเราก็แบบ เราเราก็แบบเขาเรียกไงเสียบอลง่ายอะไรเงี้ยโดนแย่งอะไรเงี้ยซึ่งสาเหตุจริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เก่งเราไม่ได้ฝึกบอลมาไม่ได้ฝึกเลี้ยงหลบมาหรอก มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกเรื่องของการ มองหาพื้นที่ว่างให้เร็วมา โอเคไหมครับ หรือว่าเรามองเร็วๆปุ๊บแต่แบบแล้วเป็นไง เราตัดสินใจช้า เราคิดช้ามันก็โดนแย่งซึ่งคำว่าคิดช้าเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของทุกคนมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบปมด้อยของทุกคนว่าแบบ เล่นช้าคือผู้เล่นที่ไม่เก่งไม่ใช่นะครับ มันเป็นเพราะว่าสมองเราอ่ะมันไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันต้องเร็วๆแบบนี้ มันก็เลยแบบ งึกงัก ขัดข้อง ตะกุกตะกักนะครับแบบ ไม่รู้จะตอบสนองยังไงดี กว่ามันจะประมวลผลเสร็จนะครับมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเข้าแทรกก็คือโดนแย่งไปแล้ว ซึ่งวิธีแก้ก็มาจากที่ ซึ่งวิธีแก้เลยอ่ะ เราก็ต้องมาแก้ที่ตรงนี้นะครับพอมองรอบๆตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาวิเคราะห์ประมวลผลให้ไวว่า เนี่ยพื้นที่ว่างอยู่ตรงไหนบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่พอได้ตัวเลือกเสร็จปุ๊บอ่าเตรียมตัวที่จะตัดสินใจเข้าเล่น โอเคไหมอันนี้เห็นไหมครับแบบผมไม่ได้พูดถึงคู่ต่อสู้ มาแย่งคู่ต่อสู้เก่งกว่าคู่ต่อสู้เร็วกว่าหรือว่า เราเล่นช้าหรือว่าสภาพสนามอีกฝ่ายเก่งกว่าไม่เกี่ยวนะครับ ผมกำลังพูดถึง ตัวของเราเอง พูดถึงสมองเราพูดถึงระบบความคิดของเรา ว่า ทำไมมันช้า เชื่อป่ะว่าแบบทุกคนก็จะบอกได้ยินประมาณแบบเอ้ยเล่นช้าจังว่าอะไรเงี้ยรีบส่งดิ อย่าเลยนะ อย่าคิดช้าทำช้าคิดเร็วทำเร็ว คือเราก็อยากคิดเร็วทำเร็วถูกป่ะ แต่มันไม่ได้อ่ะ <laughs> คิดเร็วทำเร็วแล้วมันนึกอะไรไม่ออกอ่ะให้ทำอะไรเร็วๆอ่ะ พอทำเร็วปุ๊บก็ ก็แบบหาว่าเราลนอีกว่าแบบ ตื่นสนามอย่างเงี้ย ถ้าจริงๆสาเหตุมันมาจากที่สมองเรามันมันไม่ได้รับการฝึกตรงนี้มาโอเคไหม ดังนั้นน่ะ ไปฝึกตรงนี้มานะครับพอทุกคนมองในสนามปุ๊บโอ้โหกระจ่างนะครับ ไปฝึกมาผมแนะนำให้ฝึกวันละ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย เอาเอาแค่เรื่องนี้เน้นๆเลยนะครับ ไปดูอ่าบอลเขาแข่งกันไฮไลท์ฟุตบอลอะไรก็ได้ ดูไปดูมาแล้วหยุดภาพเอาไว้ หยุดภาพเอาไว้แล้วเราดูว่าพื้นที่ว่างอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคไหม เช่นอ่ะอย่างเงี้ยผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงแบบแบบแข่งสนามจริงเลย ภาพเนี้ยอ่ะผมให้ทุกคนวิเคราะห์ ว่าพื้นที่ว่างอยู่ไหนบ้าง เห็นเปล่า อ่า อ่าอีกภาพหนึ่ง พื้นที่ว่างอยู่ไหนคิดให้ไว โอเค คราวนี้ภาพสุดท้ายนะ เห็นปุ๊บต้องแบบ เอานิ้วชี้จิ้มเลยว่าพื้นที่ว่างอยู่ตรงไหน โอเคไหม เตรียมตัว เริ่ม อ่า เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม ซึ่งแบบไอ้ภาพพวกเนี้ยมันจะแบบ มันจะ ปรากฏแบบลางๆอ่ะ การแบ่งพื้นที่ที่ผมให้ทุกคนดูมันจะเห็นแบบลางๆ เพราะฉะนั้น จำภาพนี้แบบติดตาเลย ใครที่มือใหม่จำภาพนี้ ง่ายสุด เอาให้ติดตาเลยนะครับ จ้องไป จดจำ ดูหลับตา นึกถึงภาพ ที่ผมให้ดู พอมองสนามบอลไปสนามจริง ไม่ต้องสนใจนะครับ เล่นแย่อะไรช่างมัน เอาภาพเนี้ยให้อยู่ในหัว เวลาเราเล่นบอลให้ได้ นึกถึงภาพนี้ตลอดเวลา เล่นแย่เล่นไม่ดีช่างมัน ขอแค่มีภาพนี้ในหัว โอเคไหม พอเรารู้ว่าเรากำลังฝึกอะไรอยู่ เรากำลังฝึกการหาพื้นที่ว่าง การมองหาพื้นที่ว่าง โอเคไหม มันจะช่วยให้เราเห็นพื้นที่ว่างชัดเจนขึ้น โอเคนะครับ ใครที่ชำนาญแล้ว มาพัฒนาเป็นรูปแบบนี้ ให้จำภาพนี้ให้ติดตา ใครที่แบบพัฒนาเก่ง เอาจำภาพนี้เลย เอาให้ติดตา พอทุกคนฝึกจนชำนาญ ทุกคนจะแบบ โอ้โห พื้นที่ว่างมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ได้บอลฉันไปตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ง่ายจริงๆเลย อย่างเงี้ย ทั้งที่เพื่อนอาจจะบอกโห เฮ้ย คู่ต่อสู้มันเยอะนะ ทำไมนายกล้าเลี้ยงผ่าน กล้าที่จะแบบส่งบอลพาบอลลุยไป เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะเราเห็นพื้นที่ว่าง ด้วยความละเอียดกว่า มันอาจจะดูเป็นสิ่งที่แบบละเอียดอ่อนและยากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่แปลกนะครับ มันไม่แปลกหรอก เราคงอยากจะเล่นบอลสนุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยากไปเล่นบอลเก่ง เล่นบอลแบบเหนือชั้นน่ะ คำว่าเหนือชั้นมันคือตรงนี้ด้วยนะครับ มันไม่ใช่แค่แบบโอ้กระดกบอลข้ามหัวท่าหลอก คำว่าเหนือชั้นน่ะ คือการที่เราอ่ะ มองในสิ่งที่มันแตกต่างจากคนอื่น แล้วสามารถแก้ปัญหาในสถานการณ์นั้นได้อย่างรวดเร็วกว่า ผมก็จะพยายามเอาแบบตัวอย่างเหตุการณ์เนี้ยมาให้ทุกคนเห็นเรื่อยๆนะครับ ทุกคนจะได้แบบ เล่นบอลอย่างกระจ่างอะว่าว่าแบบ บอลมันก็มีแค่เนี้ย มันไม่ได้หนีไปไกลเลยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่รองเท้าด้วยโอเคไหมแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ที่อีกฝ่ายมีผู้เล่นที่เก่งกว่า มันอยู่ที่สมองเรา อยู่ที่ว่าเราทำอะไรมา ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ทำให้ทุกคนเห็นพื้นที่ว่างชัดเจนขึ้น สิ่งที่ผมคาดหวังเลยอ่ะ ผมไม่ได้คาดหวังแบบทุกคนจะต้องเล่นเก่ง เป็นเทพ เลี้ยงหลบ เอาตัวรอดแบบโห ไม่พลาดเลย ผมคาดหวังอย่างเดียวอ่ะ คือทุกคนลงสนามไปแล้วอ่ะ ทุกคนเห็นภาพแบบเนี้ย การแบ่งพื้นที่แบบเนี้ย อยู่ในหัว แน่นอนแล้วจะมีแบบ ช่วงเวลาที่มันจำไม่ได้ ลางๆบ้างเออเห็นแบบลางๆเงี้ยก็ให้ทุกคนนึกภาพนั้นซ้ำๆให้มันติดตา โอเคไหม ก็โอเคนะครับใครมีคำถามใครมีข้อสงสัยใครมีคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครเอาสิ่งที่ผมแนะนำไปฝึกอะทุกคนจะมีมุมมองแบบนักบอลอาชีพ ความฟิตอาจจะไม่เท่าความแข็งแรงอาจจะไม่เท่าทักษะอาจจะไม่เท่าแต่เรามีมุมมองแบบนักบอลอาชีพ มีมุมมองแบบนักบอลระดับโลก พวกนักบอลเก่งๆเขาเห็นแบบนี้เลย เขาเห็นแบบนี้เลยเราก็สามารถทำได้ไม่ต้องแบบโอ้พี่ผมไม่ค่อยเก่งไม่เกี่ยวไม่ต้องพูดเรื่องนั้นเลยนะครับ น้องทำได้ เราทำได้คุณทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เวลาไปเจอพวกเก่งๆในสนามอ่ะไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะชนะได้ไหมรู้แค่ว่าตอนนี้เรามั่นใจว่าชนะได้อ่ะเราฝึกไอ้นี่พวกนี้มา อย่างน้อยที่สุดเราได้ใช้มันลงสนามจริงใช้มันสู้กับ ไอ้พวกเก่งๆเหล่านั้นน่ะ โอเคไหมครับ ผลการแข่งขันจะเป็นไงช่างมันนะครับเราได้ทำตรงนี้ก่อน ผลการแข่งขันที่ดีจะตามมาเองโอเคนะครับ